พอแกเขามาลาก 3 วันก็ได้ เขาก็เลยให้ผมมาลาก
โอ้
โอ้ ตกแอ่งเนี่ย
เออ
ตรงกลางอะ
เออ
แล้วคันนี้ตกไปหลายแล้วมันยุบลง
เออ เพราะว่าเห็นลากบ่อยแปลง
ยุบลงบักหลายก็เลยดันจักหน่อย
อ๋อ ลากยากวะพี่
ครับ
ขับยากวะ
โอ้ นะครับ
แม่นบ่
มองแค่ว่าตรงไหนสูง
อ๋อ บ่ เอาปรับให้มันเสมอบ่
ครับ ปรับให้ค่อนข้างพอได้ครับ
อ๋อ ครับผม เท่าไหร่นี่ ปรับเท่าไหร่ครับ
ครับ
ปรับไร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาคิดเป็นชั่วโมง 900 ครับ
ชั่วโมงละ 900
ครับ
อ๋อ เกรดเดอร์เนี่ยนะ
ครับ
โอ้ อันนี้รถพี่เลยบ่
เถ้าแก่ครับ
รถเถ้าแก่บ่ อ๋อ ครับผม
ครับ
อ๋อ ได้พี่
ครับ
แปลงหนึ่งของใคร
แก่ชัยครับ
สมชาย
แก่ชัย
แก่ชัย
ครับ
นี่ครับ ฟอร์ดครับ 7740 นี่ เดี๋ยวพามาลากนะครับ ลากเกรดเดอร์ เอาเครื่องซิ่งมาใส่เลยอะ โอ้โห เดือดเกิน พามาดูครับ โอ้โห นานๆ เราจะได้เห็นทีครับ แหม ใครเคยเห็นบ้างครับแบบนี้ โอ้ มือต้องนิ่งนะครับ ดูดิ ตรงไหนสูงก็ปรับลงเลยครับ <laughs> เกรดเดอร์อะ โคตรเท่ครับพี่น้อง อุ้ย ให้รถไถเอาผานหน้ามาลากแบบนี้ก็น่าจะยากอยู่ครับ แต่แบบนี้ลากเอาเนาะ แต่ถ้าใช้ผานหน้าน่าจะใช้แรงเยอะกว่าครับ เพราะถ้าใช้ผานหน้าก็ดันเนาะ อันนี้มันลากเอาครับ 900 ชั่วโมงละ 900 โอ้ ดูดิ ตรงนี้มันต่ำอ่ะ แกจะไล่มาตรงนี้หมดเลย คิดเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ว่าขับไม่ยากครับ แค่กดหางมันก็ลากเลย แต่แบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่านะครับ น่าจะเร็วกว่าผานหน้าครับ แต่ถ้าจะปรับให้เสมอผมคิดว่าผานหน้าน่าจะง่ายกว่านะครับ หรือใครชินแบบไหนก็แบบนั้นน่าจะง่ายกว่าครับ แบบนี้ต้องเล็งเอายังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ถ้าเป็นผานหน้านี้มันน่าจะรู้ระดับกว่าครับ โอ้ หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูอะ แบกมาเต็มผานเลยอะ ลากได้เท่าๆเกรดเดอร์เลยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผานของเกรดเดอร์นะครับ ยาวใหญ่ขนาดนี้ รับงานหลวงสบายๆแล้วเนี่ย แบบเนี้ยทำทางอะ ใครเคยใช้แบบนี้บ้างครับ โอ้ คอมเมนต์มาหน่อย ว่ามันขับยากหรือขับง่าย หรือแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ ลากยาวๆเลยครับ ต้องลากขึ้นบนอย่างเดียวครับ แต่คนไม่เคยขับนี้น่าจะยากอยู่นะ นี่ลากเอาให้มันเสมอ หรือให้มันราบๆ เขาน่าจะทำไร่อ้อยครับ อู้ อุ้ย หนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักรถเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆ นะครับ โอ้ แจ๋ว นี่ ดันมากลบหลุมตรงนี้แหละ อ่ะ ไป ได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ